เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 250 TWIN BRIGHTON นะครับ ปี 2021.22 เลยนะครับลูกค้านะ คันนี้รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนะ ชุดสีสวยๆนะฮะเป็นสีเขียวตัดสีทองนะฮะ สวยมากๆเลยนะ เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสี Brighton นะฮะเท่ๆเลย เครื่องยนต์ 250 ซีซี ระบบหัวฉีดนะ คันนี้นะเป็นท่อเดิม 2 สูบนะครับผม โช้คเดิมนะฮะจากโรงงานเลยนะ เป็นโช้ค YSSG Series นะฮะไฟหน้า LED มาให้พร้อมนะครับลูกค้าโครเมียมสวยๆเงาๆเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะ ล้อนะครับเป็นซีลวดหน้าหลังเลยนะครับเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยโครเมียมเงาๆครับลูกค้านะดอกยางหลังแน่นๆครับร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่า เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะ อยู่ที่ 22,000 โลเท่านั้นครับลูกค้านะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยท่อนุ่มๆพอๆเลยนะเสียงท่อเร้าใจเร้าใจเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะลูกค้าขายอยู่ที่ 44,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ